นี่ค่ะ นี่เป็นกระเทียมนะคะ กระเทียมหัวใหญ่ๆนั่นแหละ ที่เป็นกลีบใหญ่ๆ เขาจะปลูกไว้ก่อน หิมะจะตกค่ะ เนี่ยมีอยู่10กว่าต้นเนี่ย เก็บ ก็ใช้ได้หลายหลายวันนะ เพราะว่ามันกลีบใหญ่ค่ะ กระเทียมนะ ส่วนนี้เป็น วัชพืชที่เป็นยาค่ะ คือแม่ไก่น้อย เอาไปต้มชาได้ไปกินแทนผักสดได้ กินเป็นผักสดได้ค่ะ นี่อีกนะ นี่ กระเทียมงามจัง โอ้งามจังเลย งามมากนะเนี่ย งามนะ ชอบจังเลย ใบก็ใหญ่หัวใหญ่ อันนั้นเป็นพอสลีย์ อากาศมันเย็นค่ะ มีอีกไหม กระเทียมไม่มีแล้วค่ะ ส่วนนี้เป็น ราสเบอร์รี่ ยังไม่ผลิใบ เก็บกินอยู่คนเดียวนี่กำลังจะมีใบ มี แตกตาเขาเรียกแตกตาหรือเปล่าไม่รู้เยอะนะเนี่ยค่ะ เก็บอยู่ต้องหูหลายครั้งเลยนะ แปลงนี้ <laughs> ไฮยาซินโผล่ขึ้นมา โอ้ ไฮยาซินอยู่ตรงมุมนั้น แล้วก็มีวัชพืชเขี้ยวสิงโตค่ะ อากาศเย็น อุ้ยพอสลีย์เนี่ยก็ปลูกครั้งเดียวก็โผล่ขึ้นมาอีก เอ๊ะนี่พอสลีย์หรือเซลารี่ นี่ทิวลิป เนี่ยค่ะทิวลิป นี่ยังไม่โผล่ นี่ นึกไม่ออกนึกไม่ออกค่ะ <laughs> นึกไม่ออก อันนี้ทิวลิป ส่วนอันนี้ไม่แน่ใจค่ะ นี่ไงเจออีกแล้ว อันนี้ไม่ใช่แดนเดไลออน ไม่ใช่เขี้ยวสิงโตนะคะ มันจะเป็นผักที่ยังไม่แน่ใจค่ะ เพิ่งไปซื้อมาจากตลาดค่ะ เก็บไปแล้วแหละ จะเอาไปชิมดูว่ามันจะเป็นรสชาติเดียวกันไหม ถ้าใช่ค่ะ จะไปเก็บกินมีเยอะเลย มีรสหวานนะเนี่ยค่ะ นี่ก็กระเทียมอีกแล้ว อากาศเย็น กระเทียมกระเทียมหลายต้นเลย นี่ดอกไม้ดอกไม้ อุ้ย งามจัง เนี่ยค่ะ ใช้ อีกหน่อยต้องมาตัดค่ะ ต้องเอามีดมาตัด มันจะมีกลิ่นเหมือนหอม ยิ่งตัดยิ่งแตก แต่ถ้าไม่ตัดแล้วมันจะแก่ แล้วก็มีดอกค่ะ อันนี้เหมือนกุ้ยช่ายนะ แต่ไม่ใช่ค่ะมันเป็นดอกไม้ ค่ะ กุ้ยช่ายงามจัง เนี่ยงามนะเนี่ย ไม่มีใครเก็บ ไม่มีแล้วค่ะ หมดแล้ว ส่วน lemon balm อุ้ยนี่อีกค่ะ นี่อีกต้นหนึ่งต้นที่บอกว่ามันเป็นเคยเก็บผักไปกินนะต้นนี้นะคะ อีกหน่อยมันจะเยอะมาก ระหว่างดอกไม้กับกระเทียมแย่งกันไม่ออกนี่กระเทียม อันนี้ดอกไม้ค่ะ โอ้ยน้ำมูกมันไหลเอง อากาศเย็นค่ะไฮยาซิน เล็กๆแค่เนี้ย หอมนะเนี่ย ต้น lemon balm ยังไม่เกิดค่ะ เขากำจัดแต่ก็กำจัดยากค่ะ มองดูตามพื้น lemon balm ที่มันเป็นมิ้นท์ที่มีกลิ่นเหมือนตะไคร้หอม ไม่เกิดมาให้เห็นนี่อีกค่ะ ผักอย่างที่บอกอ่ะ นอกนั้นก็เป็นแปลงดอกไม้ค่ะ ตรงนี้มันจะเป็นแปลงดอกไม้ ดอกไม้ยังไม่เกิด ยังอยู่แค่เนี้ย แล้วเขายังไม่มาถอน ยังไม่มาถอนที่เหี่ยวๆ แล้วตรงนี้เคยมีเอ็นยืดเยอะมากอะใบใหญ่ เหมือนเอ็นยืดยักษ์เลยนะ ยังไม่เกิดค่ะ ตรงจุดเนี้ย ที่อื่นนั้นเริ่มเกิดแล้วนะคะ หมาวางอยู่ เดี๋ยวให้ดูอันนี้ด้วย เซจ นี่เป็นเซจ เหมือนตายนะ อีกหน่อยเขียวเต็มไปหมดค่ะ มีใบเขียวๆเริ่มแตกมาแล้ว กลิ่นเหมือนกับใบสาบเสือ ที่หัวเราะเมื่อกี้ จะให้ดูอะไรค่ะ ที่หัวเราะเมื่อกี้ <laughs> นี่ค่ะ <laughs> นั่งอยู่บนเนี้ย ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่สละเวลาเข้ามาชม ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีค่ะ